เราก็ยื่นหนังสือประท้วงมาหลายครั้งเขาก็ไม่เคยไปอยู่แล้วเนี่ย
ก็อยู่ที่เราแล้วแหละนะครับว่ามาตรการก็คือว่าในถ้าเอาแบบกฎหมายจริงๆนะครับหนึ่งเข้าเมืองผิดกฎหมาย
ครับอาจารย์
จับ
นะครับสองทำลายทรัพย์สินของสาธารณะ ส่วนรวมนะครับสามก่อให้เกิดความวุ่นวายและใช้ความรุนแรง
ครับ
นะฮะเอาสามข้อนี้ก็พอจับขึ้นรถกงได้เลย
อยู่ที่ว่า
เราจะทำไหม
ทำได้
ถึงวันนั้นจะเป็นยังไง
ใช่จะทำแบบไหนทำอย่างไร
วันนี้เท่าไหร่นะ22 กันยา
ผมว่ามันนานไปนะ
อีก10 ตุลา
มันจะไม่ถึงอ่ะ
อีกประมาณ18
อีกสิ
วันใช่ไหม
มันน่าจะไม่ถึงมันน่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก่อนนะ
แล้วเกิดอะไร
ก็ไม่รู้เนี่ยว่าการเผชิญหน้ายั่วยุกันเนี่ยมันน่าจะมีอะไรก่อน นะ
คือ
มันไม่น่าจะยาวถึงขนาดนั้น
พอดูแนวโน้มแล้วเขาไม่น่าจะมาอพยพคนของเขาใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
มีแต่ขนคนมา
มีแต่คนมาเพิ่มอีกใช่ไหม
ขนคนมาเพิ่มมายั่วยุทุกวัน
กำนันอะไรนะกำนันลีอะไรผู้มีอิทธิพลอะไรอ่ะ
ครับผู้ว่าเล่นเองด้วย
ผู้ว่าเขาก็เหมือนแบบใช่ไหม
จริงๆหนองหญ้าแก้วเนี่ยพื้นที่ที่เขามาอยู่เนี่ยจำนวนครอบครัวไม่ได้เยอะนะฮะ
ครับ ครับ
เล็กๆน้อยๆเองนะครับแต่ว่ามันคือพื้นที่สุดท้ายที่เขาสามารถที่จะประจันหน้ากับเราได้
ทำกิน
พื้นที่หนองหญ้าแก้วทั้งหมดที่เขาลุกเข้ามาเกินพื้นที่อ้างสิทธิ์เนี่ยที่ว่าเราเห็นสามเหลี่ยมสีฟ้าประมาณเท่าไหร่ครับ
ไอ้ที่มัน เป็นจุดไอ้ที่ไฟกระพริบกระพริบนะฮะที่ยังไม่ตกกันเนี่ยถ้าเป็นท่านหนองหญ้าแก้วเนี่ยก็ประมาณ196ไร่
ครับ 196 ไร่โอ้ก็ไม่น้อยนะ
แต่ถ้าหนองจานเนี่ยก็จะ252ไร่
โอ้โห
เห็นกันบอกว่าลึกจากไอ้ เส้น ของเราเข้ามานะ
ครับ
เส้นสีแดงของเขาอะนะ ประมาณ250 เมตร
250 เมตร
แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นแนวยาวไง มันเสี้ยวเข้ามา ต้องดูภาพใช่ไหมเป็นพื้นที่
แต่มันก็หลายไร่นั่นแหละใช่ไหม
ใช่
อันนี้หนองจาน
อันนี้คือที่ตกลงกันไม่ได้นะครับแต่บ้านหนองจานทั้งหมดเนี่ย
ครับ
2,000 กว่าไร่
อืม
คือที่ของไทยทั้งหมด
อืม
ไม่ได้รวมไอ้252
ครับ
นะครับแล้วก็ไอ้หนองหญ้าแก้วเนี่ยที่เรากำลังพยายามขยับแนวเข้าไปเนี่ย
อืม
ก็คือเพื่อรักษาแนวเขตแดนของตัวเอง แต่ว่าเมื่อเขาอยู่นานเข้านานเข้าเขาไม่ยอม
อืม
นะฮะแล้วก็พื้นที่มันก็จะต่างกันนะหนองจานก็อย่างที่บอกมันทำได้ง่ายเพราะมันเป็นพื้นที่ราบ
เอาเป็นว่า
แต่หนองหญ้าแก้วเนี่ยมันเป็นห้วยหนองคลองบึงป่ายูคาอะไรสารพัดเนี่ยนะฮะจริงๆเขามันก็เหลือแนวเนี้ยที่เขาสามารถที่จะเผชิญหน้ากับเรา แล้วก็การเผชิญนั้นมันก็ไม่ได้มีเป้าหมายว่าฉันจะทวงที่ดินคืนนะ แต่ต้องการที่จะสร้างภาพลักษณ์ที่เลวร้ายให้กับประเทศไทย
แต่ความจริงแล้วมันก็เป็นสิทธิ์ของเราถ้าเราจะไปให้ถึงพื้นที่อ้างสิทธิ์ถูกต้องไหม
มันก็ใช่ไงฮะแต่เขาก็อย่าง
ใช่ไหม ไม่ต้องล้อมรั้วลวดหนามแค่นี้ก็ได้ใช่ไหมถ้าเราจะไปถึงพื้นที่อ้างสิทธิ์
ใช่ฮะใช่